โอเค โซนตลาดน้ำไทรน้อยนะครับ วันนี้ DeHome by เจลโฮมพาเพื่อนๆมา เปิดบ้านเช้าวันนี้ก็อากาศดีนะครับ ก็ไม่ร้อนมากนะครับ หลังนี้ อยู่หมู่บ้านพิมลราช1นะฮะก็จะอยู่เส้นไทรน้อยนะฮะ จากถนนกาญจนาเข้ามาก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆที่กำลังหาบ้านแล้วก็ค่างวดผ่อนเบาๆมากๆเลยนะฮะค่างวดอยู่ที่ 4,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็เจโฮมก็ขอรายได้สัก 11,000 บาทขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเจโฮมเดินเรื่องสินเชื่อกับธนาคารให้ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ หลังนี้ฟอร์มของเขาก็จะเป็นฟอร์มคล้ายๆทรงจั่วก็จะถ้า มองเผินๆก็จะคล้ายๆทรงนอร์ดิกนะครับ ก็หลังนี้นะฮะอยู่ซอย 4 ถือว่าต้นโครงการนะครับ แล้วก็ปากซอยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี สมาชิกในครอบครัวนะครับ ที่อยากขายหมูปิ้งไก่ย่างนะครับ ปากซอย มีโซนมีทำเลสามารถ เปิดเป็นร้านรถเข็นหรือว่าหาล็อก เปิดปากซอยได้เลยฮะส้มตำขายได้หมดเลยนะฮะก็ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านก็ได้ความกว้างเลยนะครับ ตัวนี้ สามารถจอดรถยนต์ได้ รถยนต์นะครับจอดได้1คันนะครับ แล้วก็อีกมุมนี้ก็จะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะจะจัดเป็นมุมใดๆนะฮะก็วางพวกชุดโต๊ะสัก4ที่ก็ยังเหลือพื้นที่ได้จอยได้เดินได้ ปฏิสัมพันธ์กันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวหน้าบ้านนะครับโรงจอดรถเราก็ต่อเติมหลังคาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ติดตัวระแนงใต้ฝ้าให้เรียบร้อยนะฮะเป็นไม้เทียมนะครับเพื่อนๆแล้วก็เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับงั้นเดี๋ยวมาดูภายในตัวโถงกันนะครับ หลังนี้นะครับได้2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวอันนี้จะเป็นโซนตัวโถงนะครับ ก็ เข้ามาก็จะเป็นตัวโถงหรือว่าเป็นห้องทำงานหรือว่าใดๆอย่างอื่นได้หมดเลยนะฮะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็ขยับมานะครับ ก็ ตัวขวามือของเจโฮมก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ ไม่ผิดหวังเหมือนเคยนะฮะสุขภัณฑ์ป้ายแดงทุกชิ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดินเลาะมานะครับ แล้วก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ก็ห้องนอนห้องที่1และห้องที่2ก็จะมีจองแสงให้ครบเลยเพื่อนๆ เวลาอยู่ในห้องก็สามารถไม่ต้องพึ่งแอร์ตลอดฮะเปิดพัดลมก็ ลมก็โฟลว์เพียงพอนะเพื่อนๆ แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงฝั่งนี้ พี่ๆจะตั้งเครื่องซักผ้าตั้งตู้เย็นตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็มีต่อเติมชุดปลั๊กไฟให้แล้วนะครับ1จุด2จุดเยอะมากนะฮะ ชุดไฟให้แสงสว่างแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น สวิตช์ติดตั้งเต้ารับเต้าสวิตช์ไฟนะฮะ สีฝ้าประปาไฟ 100% เราเปลี่ยนใหม่ให้เพื่อนๆให้พี่ๆทั้งหมดนะฮะสายดงสายดินลงดินให้เรียบร้อยนะฮะอุ่นใจได้ครอบครัวไหนที่มีคุณพ่อหรือว่าลูกๆตัวเล็กๆนะครับสบายใจได้เลยนะครับเราวางระบบความปลอดภัยให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ นี่นะครับ ยังมีชุด ปลั๊กไฟให้ตรงนี้อีกเหลือๆเลยนะฮะทั้งซ้ายและขวาและด้านหลังของกล้องนะฮะตรงนี้พี่ๆจะตั้งเป็นตู้อบหรือว่าเครื่องกรองน้ำใดๆได้หมดเลยนะฮะติดตั้งจ้างช่างมาติดตั้งช่างนอกอะครับจุดหนึ่งก็ 500-600 แล้วนะครับเพื่อนๆต้องจ่ายค่าแรงช่างนะครับอันนี้เคาน์เตอร์ครัวนะฮะติดบานซิงค์ให้เรียบร้อยสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีใต้เคาน์เตอร์นะครับก็สามารถวางได้เหลือๆเลยนะฮะเยอะๆเลยนะครับมุมนี้ก็เผื่อทำคอนเทนต์ได้นะฮะเผื่อครอบครัวไหนแบบว่าอยากทำอยากเอาไปลงในแพลตฟอร์ม ในสมาร์ทโฟนในออนไลน์นะครับ มุมนี้ก็ตั้งกล้องก็เก๋ๆสวยๆแบบนี้แล้วก็ราคาว้าวขนาดนี้นะครับค่างวดไม่แรงเจ้าผมเชื่อว่าค่างวดค่าตัวของเขาต่ำกว่าที่พี่ๆที่เพื่อนๆเช่าอยู่อย่างแน่นอนนะครับหากหลังนี้ใช่สำหรับพี่ๆนะครับทักเจโฮมกันเข้ามา de.home นะครับสวัสดีครับ